ปริตึงเปรียะ คือผม ดิฉันปริตึงเปรียะขอความเมตตาจากท่านแม่ทัพภาค 2 และก็ทหารไทยที่เกี่ยวข้องว่า ดิฉันกลัวแล้ว ดิฉันยอมแล้ว ดิฉันไม่หาญแล้ว ดิฉันไม่ไหวแล้ว เราสู้ไม่ได้จริงๆ เราอยากให้ท่านหยุดยิงได้ไหม เราขอโทษจริงๆ ที่ว่าสมเด็จเตโชอันทโตของเราคือโง่มาก และคือเป็นคนแก่กะโหลกกะลาที่ไม่รู้เรื่อง ก็คือเยี่ยวก็ยังไม่พ้นหัวแม่ตีนตัวเองที แต่ว่าก็ยังจะดันทุรัง คือมีความเอิดในตัว ดิฉันต้องขอโทษ แต่ดิฉันยอมแล้ว ดิฉันอยากให้หยุดได้ไหม อย่าได้ส่ง F-16 ส่งกริพเพนมาเลย ของฉันมีแต่มิก MiG เครื่องบินเนี่ย ดิฉันก็กลัวว่ายังบินไม่ทันถึงชายแดนไทย แล้วก็เศษเหล็กมันจะหล่นทิ่มเอาทหารของประเทศดิฉันเป็น เขาเรียกว่าอะไรนะ เป็นบาดทะยักเสียก่อน ก็ดิฉันขอโทษ ดิฉันขอโทษมากๆ วันนี้ก็จังหูแล้วนะ คนที่ประเทศฉันตายไปก็จังหูหมดแล้ว นอนไม่นอนเฝ้ารากม่วงอยู่จะ 1,000 แล้ว ก็อยากให้ทางไทยช่วยเมตตาหยุดหน่อย เราจะปลิวอีก ดิฉันปริตึงเปรียะก็ขอแถลงการณ์เพียงเท่านี้ว่าอยากให้ช่วยเว้นเมตตาพวกฉันหน่อย ถ้าจะยิงก็ ถ้าจะจัดการก็ไปเลย ห้องนอนสีชมพู ไปบ้านหลังนั้นหลังเดียว และทุกอย่างจะจบ อย่ามาทำร้ายพวกฉันเลย เป็นไปได้ไหมนะ อย่ามาทำพวกฉันเลย ถ้าไปก็บินพ้นไปเลย บินไปห้องนอนสีชมพู แล้วก็วางไข่ จะวางทั้งแผง หรือวาง 10 แผง 20 แผง กี่ฟองก็วางลงเลยไปที่นั้นเลย ผู้นำดิฉันมันเอิด มันโง่เอง มันไม่รู้เรื่อง มันแก่กะโหลกกะลา มันไม่เคยรักพวกฉันหรอก